รีหมู่สามกองหนึ่ง มีสมาชิกทั้งหมดเจ็ดคนครบค่ะ พร้อมที่จะได้รับการทดสอบแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะ
โอเค ไปเลย ต่อแถว
ย้ายช้างนะคะ
อันนี้สิขาดแล้ว
ขนย้ายช้างจากแอฟริกามายังไทยนะคะ
ฉันเสียวแทนจังเลยอ่ะ
วันทยาข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลยนะคะ
นารีกลุ่มกองหนึ่งมีสมาชิกทั้งหมด
สุดท้ายแล้วก็
การเรียบอาวุธ
ลงเลยลงเลย
ไปเริ่มไหมไปเริ่มไหมพูดได้ไหมคะ
ได้ได้อ่ะตามมาตามมา คนอื่นตามมา วางแผนใครจะทำอะไรยังไงให้เพื่อนข้ามได้
เด็กยี่ดองดอง
น้องช่วยพี่ก็ได้ลูก ช่วยกันได้หมด น้องช่วยพี่ก็ได้
อันนั้นก็ได้เลยก็ด่าเที่ยวมาไม่ก่อน
ไปน้องช่วยพี่ก็ได้เร็ว
แล้วกูคุยกับคนไม่ไหว โอ๊ยตาย
เร็ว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  ให้ไวให้ไว
ต้องพูดว่าซอยหน่อยเดี๋ยวมายอมดัง ไปไปไป
แม่มาเห็นอะไรกูนั่งอยู่กูเดินยังดังสิเกีย
เออเออเออเยี่ยกูติดตาย เยี่ยกูไปบ้านไหนไป นี่แมวเพื่อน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  เยี่ยไป
กินตะเล่มันจะเจ้ากินตะเล่มัน
อ่าหมดหรือยังมสาม เหลือใคร ไหวไหมไหวไหม
เขาไม่เป็นหยัง